วันนี้ก็เพิ่งเช่าหาพระมานะครับผม เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับผมเหรียญนี้ หลายๆคนน่าจะเคยเห็นกันบ้างนะครับเป็น เหรียญเจริญพรล่างนะครับผม หลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับผมเหรียญนี้ แท้หรือแก๊ผมก็ไม่แน่ใจนะก็เช่ามานะครับคือพอดีว่าตอนเช่ามาเป็นการเช่าแบบรวมๆมานะครับผม ราคาก็ จะไม่ผิดเฉลี่ยมาแล้วเหรียญนี้เนี่ยตกประมาณ100 บาทนะครับผมก็เป็นเนี่ยฮะ เหรียญหลวงพ่อคูณนะครับผมปริสุทโธเนาะ มีโค้ดด้วยนะครับแต่โค้ดก็ไม่คมนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย บล็อกดู แตกๆลางๆเลือนๆนะครับผมเหรียญนี้นะครับผมก็เนี่ยฮะ เจริญพรล่างนะครับผม เจริญพรล่างนะครับ ส่วนด้านหลัง ดูขอบกันดูขอบกันนี่ขอบเลย ขอบแปลกๆมากเลยนะ นะแปลกมากเลยนะแต่ว่าผมก็ไม่ได้ซีเรียสว่าเหรียญนี้เช่ามา100 กว่าบาทนะครับนี่นะฮะ เขาเขียนว่าที่ระลึกหอสมุด นะครับผม วัดแจ้งนอกในเมือง นครราชสีมานะครับผม5 ธันวา2536นะครับ36นะ36เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันเนาะ นี่ เดี๋ยวนี้ได้มา100 กว่าบาทนะเหรียญ100 กว่าบาทวัดแจ้งนอก ก็ตามสภาพที่เห็นนะครับผม จะแท้หรือเก๊นี่ไม่รู้นะครับผมก็แล้วแต่ทุกคนมองแล้วกันนะครับเพราะว่าเราเช่าได้มาในราคาเหมาๆนะครับก็ วันนี้ก็มาให้ชมกันว่าแบบนี้มีอยู่จริงนะครับมีอยู่จริงนะเนี่ย เป็นเหรียญพ่อคูณนะครับพ่อคูณปริสุทโธนะครับ หัว โอ้นี้ชัดแน่นอน วัดแจ้งนอกนะครับ ก็มาให้ชมกันเฉยๆเนาะวันนี้ วันฝนตกนะครับผมไม่มีอะไรมาก็มานั่งเอาพระมาจับมาส่องดูนะครับดูขอบดูขอบ <laughs> กันก่อนนะครับขอบ ชัดมากเลย โอ้ขอบ <laughs> นะครับผมก็อ่ะประมาณนี้เนาะการดูพระก็ดูกันเป็น ความบันเทิงแล้วกันนะครับผมกับคลิปนี้ก็มา ให้ชมกับพระที่เพิ่งเช่าหามาเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับอันนี้น่าเป็นโค้ดคำว่าคูณนะดูท่าละ นะครับผม เจริญพรนะครับผมนี่ออกวัด แจ้งนอกนะครับปี36นะครับก็ดูกันเป็นความเพลิดเพลินแล้วกันนะครับเหรียญนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณ ทุกท่านที่ตามรับชมแล้วก็รับฟังนะครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมในการหาพระทำคลิปต่อไปนะครับผมวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมนะครับผมพบกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม นี่